สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 12 ธันวาคม 2563 นะคะ วันนี้เราจะมา ดื่มกาแฟกับอินทผลัมนะคะ ทานกาแฟอินทผลัมให้เป็นประโยชน์นะคะ กาแฟดำนะคะนี่จะเป็นกาแฟดำที่เราชงไว้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นอินทผลัมสายพันธุ์ ใหม่นะคะนำเข้าจากอียิปต์ อันนี้สายพันธุ์มาใหม่นะคะ ปลายฤดูนะคะ สายพันธุ์นี้ลูกใหญ่ เนี่ยลูกใหญ่มาก สีสวยลูกสีเลือดหมูโอรสนะคะ ความยาวก็ประมาณ 6-7 เซนนะคะ ความยาวของเขา นะคะ อันนี้คือลูกสุกประมาณหนึ่งอันนี้คือสุกเต็มที่ก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ยสุก เนื้อเขาจะแข็งอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือเราแช่เย็นไว้เราจะ เนี่ยค่ะ เราแช่เย็นไว้เราจะนำมารับประทานนะคะ อันนี้ที่เราปอกเปลือกแล้วนะคะ ใครจะปอกก็ได้ไม่ปอกก็ได้ถ้ากินลักษณะนี้ รสชาติจะดีนะคะจะไม่มีฝาดเลยนะคะประมาณนี้แต่ถ้าประมาณนี้จะติดฝาดหน่อยแต่ฝาดไม่เยอะนะคะหวานน้อยฝาดน้อยนะคะอันนี้ แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าชอบแบบนี้ก็กินได้ทานได้กรอบแบบนี้จะกรอบมากเนี่ยเนื้อเยอะมากอินทผลัมสายพันธุ์นี้เนื้อเยอะนะคะ เนื้อเยอะมาก อันนี้แต่ถ้าอยากทานให้อร่อยต้องทานแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเขาไม่ได้สุกแล้วเละนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อ เนี่ยค่ะ เขาไม่ได้สุกแล้วเละยังแข็งอยู่นะคะเนื้อยังแข็งอยู่เดี๋ยวจะทานให้ดู เนี่ย มันแข็ง เขาจะกรอบเป็นกรอบกรุบๆนะคะเหมาะกับทานกับกาแฟตอนเช้าๆก่อนไปทำงานนะคะ ให้พลังงานแล้วล้างสารพิษในช่องท้องนะคะพวกอินทผลัม ปอกเปลือกเขานี่ปอกง่ายมากนะคะอินทผลัมพันธุ์นี้ เนี่ยเวลาเราจะปอกเปลือกแล้วก็ ผ่าครึ่งก่อน ผ่าครึ่งนะคะ เนี่ย ปอกเปลือกเอาง่ายมาก เนี่ยค่ะแบบนี้เลย เนี่ยเห็นไหมคะ ปอกง่ายไหมคะเนี่ยถ้าเขาสุกเต็มที่เนี่ยเขาจะปอกอย่างนี้เลย บอกได้เลยว่าพันธุ์นี้ลูกใหญ่เนื้อเยอะ นะคะอร่อยนะคะ ลูกใหญ่เนื้อเยอะนะคะอร่อย กินอย่างนี้เลยอร่อยมาก ปอกออกนะคะเนี่ย ปอกออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ นะคะ คนสูงอายุคงจะชอบนะคะสายพันธุ์นี้เพราะว่าเราปอกเปลือกออกปุ๊บเราก็ทานได้เลยนะคะ ลูกใหญ่นะคะเนื้อก็เยอะแล้วก็กรอบกรุบกรับ อร่อยสุดๆต้องกินประมาณนี้อร่อยมากนะคะ ถ้าประมาณนี้เขาจะติดฝาดหน่อยนะคะติดฝาดแล้วก็หวานน้อยฝาดน้อยนะคะแต่กรอบลูกใหญ่นะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ใครชอบแบบนี้ก็กินอย่างนี้ได้เลยเนี่ยผลเขา ประมาณนี้นะคะเขาสุกแล้วก็จะไม่เละไม่อะไรนะคะจะแข็งนะคะ เนี่ย แข็งเดี๋ยวทานให้ดูอีกลูกนึง ได้ยินเสียงกรอบไหมคะกรอบกรุบกรับ แล้วรสชาติเขาไม่ได้หวานแหลมหวานมากนะคะประมาณนี้ประหวานหวานกลางๆนะคะอร่อยค่ะไม่มีฝาดแม้แต่นิดเดียวนะคะถ้าเป็นแบบนี้แล้วนะคะไม่ฝาดแม้ถ้าเป็นสีดำแบบนี้ จะไม่มีฝาดแม้แต่นิดเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้จะมีติดรสฝาดหน่อยอยู่นะคะติดรสฝาดแล้วก็หวานน้อยฝาดน้อยนะคะอธิบายให้คนเข้าใจนะคะ บางทีบางคนไม่กล้าปลูกว่ามันเป็นพันธุ์มาใหม่ก็อยากแนะนำให้ปลูกนะคะเนี่ย เราสามารถทานอย่างนี้ได้เลยใครกินก็คงติดใจนะคะถ้าเป็นกินในลักษณะที่ว่า สีดำประมาณนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนถ้าได้ลองกินแล้วจะติดใจนะคะเขาอร่อยกรอบแล้วก็กินเป็นอาหารเช้าตอนเช้ากับกาแฟร้อนๆกาแฟดำนะคะ เข้ากันดีนะคะ เพราะที่บ้านก็กินอยู่ ดูแลสุขภาพนะคะตอนเช้าๆมาเขาจะล้างอินทผลัมนี่ประโยชน์เขามีมากมายนะคะ ล้างสารพิษในช่องท้องป้องกันมะเร็งลำไส้นะที่รู้ๆนะคะ เนี่ย ข้อมูลเขามีมากมายนะคะต้องเข้าไปดู คุณประโยชน์ของเขา ปลูกไว้นะคะพันธุ์นี้อยากให้ปลูกเพราะว่าลูกใหญ่ กินแบบนี้อร่อยมากนะคะ แล้วรสชาตินะจะอธิบาย รสชาติเขาจะคล้ายๆละมุด แล้วเขาก็จะไม่หวานแหลมไม่หวานมากหวานกลางๆนะคะ เคี้ยวเพลิน นะคะ ใครจะเอาเปลือกออกก็ได้ไม่เอาเปลือกออกก็ได้แล้วแต่เรานะคะ เดี๋ยวขอดื่มกาแฟสักหน่อย เข้ากันสุดๆนะคะ อร่อย บอกได้เลยว่าพันธุ์นี้ ต้องกินแบบนี้ ถ้าจะให้อร่อยต้องกินแบบนี้ เนี่ยสีดำๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยแบบนี้สีดำๆอย่างนี้เลย ถ้าอย่างนี้จะติดฝาดนิดหน่อยนะคะ อย่างนี้ดีกว่า แล้วแต่คนชอบ นะคะ โอเค วันนี้ก็ลืมบอกสายพันธุ์ สายพันธุ์นี้นำเข้าจากอียิปต์นะคะ ชื่อของเขาก็คือ ออมเอลเฟรก ออมเอลเฟรก OM นะคะ ออมเอลเฟรก ชื่อของเขานะ คิดว่าเมืองไทยน่าจะยังไม่มีปลูกนะคะ อันนี้สายพันธุ์นำเข้ามาใหม่ๆเลย เขาบอกเขาไม่เคยนำเข้าไม่มี อันนี้เพิ่งจะนำเข้านะคะ สายพันธุ์นี้เพิ่งนำลูกเข้ามานะคะ ปีนี้ที่สวนไร่ด้วยสองมือแม่ก็ได้รับอินทผลัมพันธุ์นี้มาก็เลยจะเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ที่สวนก็จะเพาะเมล็ดนะคะ เพาะเมล็ดอินทผลัมจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ เรามีทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมดที่พร้อมจำหน่ายมีทั้งหมด7สายพันธุ์นะคะ เรามีทั้งหมดพร้อมจำหน่ายส่งทั่วประเทศก็มี7สายพันธุ์ พันธุ์ที่1ก็คืออเมดดาฮาน พันธุ์ที่2ก็คือโคเนซี่ พันธุ์ที่3ก็คือสายพันธุ์เปม พันธุ์ที่4ก็คือสายพันธุ์นาวาเดอร์ พันธุ์ที่5ก็คือสายพันธุ์แม่โจ้36 พันธุ์ที่6ก็คือสายพันธุ์บาฮีเหลืองนะคะ บาฮีเหลือง แล้วก็สายพันธุ์ที่7ก็จะเป็นฮัสซาวีนะคะ ฮัสซาวี เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็โทรมานะคะ ที่เบอร์โทร 0614315320 นะคะ บ้านภูทอง ตำบลภูฝ้าย อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ สวนตั้งอยู่ที่ติดถนนหมายเลข24 ท่านไหนที่สนใจต้นพันธุ์นะคะ เพื่อที่จะไปปลูกหน้าฝนก็ติดต่อเข้ามานะคะ ต้นกล้าก็มีตั้งแต่อายุ1เดือนครึ่งถึง3เดือนนะคะ เรามีราคาตั้งแต่100ถึง200บาท ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อโทรเข้ามานะคะ10ต้นเราแถม1ต้นนะคะ แล้วก็สายพันธุ์อันนี้ สายพันธุ์ที่มาใหม่อันนี้นะคะ เราจะทำการเพาะนะคะ เราจะทำการเพาะก็จะงอกประมาณอีกสัก1-2เดือนนะคะ เราพร้อมจัดส่ง อันนี้ก็คือสายพันธุ์ออมเอลเฟรกนะคะ ออมเอลเฟรก ชื่อของเขาจำชื่อให้ได้นะคะ ออมเอลเฟรก ลูกใหญ่นะคะ เนี่ยลูกใหญ่มาก เนื้อเยอะกรอบนะคะ เนี่ยสายพันธุ์มาใหม่ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่อยากแนะนำให้ปลูกนะคะ เราสามารถกินในระดับนี้ได้นะคะ เนี่ยเป็นอาหารเช้ากับกาแฟร้อนๆนะคะ เนี่ยได้เลยนะคะ โลนึงก็จะประมาณสัก ไม่เกิน40ลูกนะคะ ลูกเขาใหญ่นะคะ เนี่ยถ้าประมาณนี้นะคะเขาจะอร่อยมากเลย หวานกรอบกรุบกรับนะคะ เนื้อเขาจะไม่เละนะคะ เนื้อเขาถ้าเขาสุกประมาณนี้ไม่เละไม่ยุ่ยไม่เละไม่นี่นะคะ พันธุ์นี้เขาจะเนื้อแข็งอร่อย เดี๋ยวจะกินอีกลูก ทานอีกนะคะ เนี่ยจะให้ดูเนื้อเขา ดู อร่อย หวานไม่มาก กินได้เรื่อยๆนะคะ ไม่เลี่ยน หวานกรุบกรับ กรอบกรุบกรับ ได้ยินเสียงไหม โอเค นี่ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิว ข้อมูลต่างๆให้ทราบเรื่อยๆนะคะ เป็นระยะนะคะ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ